น่าจะ3เพราะรอบที่แล้วจับไปยังไงนี่เลย
โอ้กินอะไรเข้าไปอยู่
กินอยู่ครับ
กินแมวเข้าไป
แมวเหรอ
ครับผม
แมวเหรอ
น่าจะแมว
แมวรู้แมวหรือไอเนี่ยแหละ
โอ้โห มันติดท้องมันใหญ่
ครับ
อ๋อมันกินอะไรกินอะไรเข้าไปเดี๋ยวมันก็ลง
อิ่มอยู่ครับเนี่ยประมาณ3 เมตรได้แล้วนะ
อ๋อยังไม่ได้กิน
ยังเหรอแต่เขานอนรอนะ
กินแมว
เอาเลยเอาเลย เมียถ่ายรูปนิ่งไว้หน่อย
เรียนถ่ายเป็นวิดีโอไว้เลย
เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวผมถ่ายรูปนิ่งแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะโยมนะฝากเราจะได้รู้ไอ้เนี่ย วิธีการเขาให้นี่ดีเนาะ
เร็วดีจัง
เอาใส่ถังไว้ก่อน
พี่หัว หัวฟังตรงผม
อ้าวทางไหนทางไหน
มันดุแล้วครับ
มันดุ
มันดุหมดแหละ
งูแต่มันทำอะไรเรายาก
ถ้าเราจับคอมันได้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกถ้าเกิดจับคอไม่ได้มันก็ดุ
เอาเชือกมัดไหมไอ้ตัวหนีบหาซื้อที่ไหนนะ
โอ้ในเน็ตก็มีเยอะแยะครับ
เหรอมันหนีบแน่นอนหนีบแล้วทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ มันต้องเป็นด้วยมันไม่ได้แข็งแรงไม่ได้